สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นกระเบื้องนะครับลายโบราณ Blezz นะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับสำหรับช่วงโควิด -19 นะครับ เป็นกระเบื้องลายโบราณนะครับแบบ mix ลายนะครับ mix ลายก็คือ ปูรวมๆกันแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นตามภาพนะครับ ก็คือ pattern มันจะ random นะครับ mix นะครับ อันนี้เรียกว่ากระเบื้องลายโบราณนะครับ R11 นะครับ ตัวนี้ R11 ก็คือ เป็นตัวเลขที่บอกความไม่ลื่นของมันนะครับ 11 ก็คือ ค่อนข้างหยาบมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือมันจะไม่ลื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ กำลังหานะครับ กระเบื้องลายโบราณที่ไม่ลื่นนะครับสำหรับใช้ในห้องน้ำนะครับ หรือว่าใช้ใน ภายนอกนะครับ ภายนอกบ้านที่ ต้องการ คนแก่เดินแล้วมันไม่ลื่นนะครับ ก็จะแนะนำนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ขนาดของมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่8คูณ8นิ้วนะครับ กระเบื้องขนาด8คูณ8นิ้วนะครับ ลายโบราณ รุ่น R11 นะครับ ความหนาประมาณ เกือบน่าจะประมาณเซนหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือด้านหลังมันนะครับ กระเบื้องเนี่ยเป็นกระเบื้องพอร์สเลนนะครับ ก็จะดูดซึมน้ำต่ำด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ สามารถใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของห้องน้ำได้นะครับ ตรงนี้ส่วนแห้งส่วนเปียกได้หมดเลยนะครับ ราคานะครับปกติตัวนี้ขายอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ ช่วงก่อนโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ ลดนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ พิเศษสุดนะครับ อยู่ที่ 990 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ท่านก็จะได้กระเบื้องที่เป็น mix ลายนะครับ มันก็จะ ในกล่องนึงเนี่ยมันก็จะมีหลายลายนะครับ ก็จะมีหลายลายปนกันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ Line at The Three Touch นะครับ หรือว่า เข้ามาที่แฟนเพจ กระเบื้องลายโบราณ Blezz ได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ